สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม ก็ในคลิปนี้โชคชัย อินไทยเเลนด์ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาเบิ่ง วิธีการปลูกบล็อคโคลี่นะครับ ที่อิสราเอลนะครับ ก็จะมาเบิ่งว่าเพิ่นมีขั้นตอนประมาณจังใดนะครับ คือว่าเพิ่นปลูกหลายเฮ็ดหลาย เพิ่นเฮ็ดอยู่ประมาณว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ เพราะว่าในการเฮ็ดของเพิ่นก็ส่งออกไป ทั่วโลกนะครับ ไปทางยุโรปสหรัฐแล้วก็อยู่ในประเทศก็มีครับผมก็ติดตามรับชมได้ครับ การปลูกของเพื่อนก็จะมี รถไถนะครับ แล้วก็ ติดพ่วงด้วย เครื่องปลูกนะครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ก็เป็นทาง วันด้านะครับ Hello hello my friend
My friend.
My friend เพิ่นว่านะครับ
อันนี้
<laughs> อันนี้เพิ่นค่อยเช็คนะครับ
อันนี้ซิม
เช็คเช็ค
เอ้นันนี่เช
เชตบโลตบ
เอ้
โลตบเฮ็ดไหมครับ เพิ่นเป็นคนซ่อมครับ นี่ก็เป็นเบ้าเอ็มนะครับแม่นบ่
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเบ้าเอ็มครับ เบ้าเอ็มจากทางไหนเนาะจังหวัด
อุดรครับอุดร
อุดรธานีซิตี้นะครับ
อำเภอเพ็ญครับผมบ้านน้องคู่ครับ
อำเภอโอ้ยฮอดบอกฮอดซื้อบ้านตัวเนี่ย บ้านเลขที่นะครับ
ผมบ้านเลขที่ว่าอะไรตอนนี้เขาจะอยู่หน้า
นี่ครับ ในการเฮ็ดของเพิ่นมันจะเป็นเครื่องหยอดเล่นบ่ครับ
เครื่องหยอดครับผม
วันนี้มันสิตกลงไปในหูแม่นบ่
ครับไม่ตกก็เหมือนหูข้างใต้ครับ
อ๋อไป
เขาต้องหยอดมันทันมา
แม่นบ่ต้องหยอดให้ทันเรื่อยๆแม่นบ่
ครับทันบ่ทันนี่คนสามมั่งหลังนี่เมื่อยรถ
ถ้าหยอดบ่ทันนี่คือข้างหลังเมื่อย
ครับ
อ๋อครับผม
ประมาณเดี๋ยวเพราะว่ามันต้องหยอดไป อันนี้มันปรับความไวเลยครับอันนี้เอาพอดีพอดีเลย
นะครับเป็นโชเฟอร์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโชเฟอร์มาจากจังหวัดใดครับ
เดี๋ยวก็ไปนะครับ
มองเดียวกันเลย
อุดรครับ
อุดรซิตี้ครับผม Hello my friend.
Hello.
Where you come from?
Wanda.
Wanda. What's your name?
Dieudonné.
ชื่อว่าอย่างไรก่อน
อย่ารู้เนี่ย
Dieudonné.
จะ เยโรเน่
ครับ
โอเคโอเคเยโรเน่ อันนี้ครับเป็น หมู่ทาง ประเทศวันดานะครับ ละวันดานะครับ อยู่ทางทวีปแอฟริกานะเพื่อนกับเป็นนักศึกษาบ่เอ็ม
นักศึกษาครับนักศึกษา
นี่ครับเบ้าเอ็มนะครับ
นักศึกษาฝึกงานเดือนหน้าเขาจะออกกลับบ้านนะครับ
เดือนหน้ากลับบ้านแล้ว นี่ครับมันก็จะเป็น เดี๋ยวเอาใกล้ๆก่อนครับ มันจะตกลงไปในช่องนี้แม่นบ่
แม่นครับ
ลงแล้วก็ลงมาโอ้นี่ครับนี่ครับ มันจะตกลงมานี่ครับผม ตกลงมานี่แล้วก็ จะลงมาข้างล่างนะครับเนี่ย ลงมาตามช่องนี่แหละ ตัวนี้จะเป็นตัวทำร่องเนาะ
ครับทำร่องครับ
นี่ครับตัวนี้เป็นเน็ตตัวร่องครับผม ตัวเฮ็ดร่องแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวกบเนาะแม่นบ่
กบล้อนี่ตัวกบครับผม
ล้อเป็นตัวกบครับผม
ถ้าล้อบ่หมุนนี่มันก็บ่งามครับมันสิฝังอยู่ในใต้ดินครับ
แม่นบ่ล้อบ่หมุนนี่ก็บ่งาม โอ้เดี๋ยว
เพราะว่าล้อนี่เขาต้องแค่ขี้ตมออกทำความสะอาดออกตลอด
แม่นบ่ กะประมาณนี้ครับผม
เนี่ยบล็อคโคลี่ ทางเขาสิ
นี่ก็สุดนาแล้วครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับ ขั้นตอนในการปลูกครับผม นี่ครับสุดนาแล้วครับผม สุดนาแล้วมาเนี่ย
אתה צ'יק צ'אק, הוא ככה בדם.
<laughs> บอกว่าเร็ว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 
אתה צ'יק צ'אק צ'יק צ'אק,
<laughs>
בדם אחרי זה אתה בלאגן.
นายจ้างเพิ่นมา
Tomorrow you work with same same work. You too, okay?
โทษดาบาลาไปโทษดา พิกเจอร์
אני?
อ่ะ
לא.
โอเคโอเค
אני קטן קטן.
โอเคกัตันมาแล้วไป โอเคโอ้โลยาเฟ่เพิ่นว่า บ่ต้องทายเพิ่นหลายเพิ่นบ่รอเพิ่นว่า
ג'ו יפה, ג'ו יפה.
มา อันนี้ครับบาลาใบเพิ่นมาเพิ่นก็มาเซลหน่อยนึงครับ เซลว่าเบาเอ็มนี่เฮ็ดงานเร็วๆเพิ่นว่า คนไทยเบิ่งอยู่ <laughs> ครับนี่ครับเพิ่นกับปลูกแล้วร่องนึงแล้วครับต่อไปก็จะเป็น เขาอีกร่องนึงครับผม ครับนี่ก็เป็นแปลงของเพื่อนครับ แปลงก็จะ กว้างประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ประมาณเมตร 20 เส้นได้ครับ แล้วก็ ดินของเพื่อนนี่เพื่อนก็จะใส่นี่ครับ อยู่ใต้นี่ก็จะมีปุ๋ยหมักนี่ครับนี่ครับเป็นเศษ เดี๋ยวครับบังเงาผม นี่ครับจะมีเศษ เป็นเศษคล้ายๆครับปุ๋ยหมักครับเป็นเศษวัสดุอินทรีย์นะครับ เป็นเศษใบไม้ต่างๆนะครับขี้งัวประมาณนี้ครับผม เพื่อนก็ ก่อนที่จะเพาะปลูกเพื่อนก็จะเอาลงไปในร่องนี่แหละครับแล้วก็จะมีเครื่องปั่นให้มันละเอียดแบบนี้เลยครับแล้วก็เพื่อนจะหดน้ำให้ชุ่มนะครับ ก็คือเห็นนี่แหละครับคือ ก่อนปลูกอ่ะเพื่อนจะ น้ำนี่ก็ เพื่อนจะหดน้ำให้ดินมันเข้ากันนะครับนี่ครับดินมันก็จะประมาณนี้ครับ ดินมันจะเข้ากันเบิดเลยครับผม หลังจากที่เพื่อนปลูกแล้วเรียบร้อยนะครับ การให้น้ำของเพื่อนอยู่นี่ก็1 อาทิตย์แรกครับผมเพื่อน จะให้สปริงเกอร์อยู่1 อาทิตย์ครับผม เนื่องจากว่า ต้องการให้ความชุ่มชื้นของดิน ให้กระจายไปทั่วนะครับความชุ่มชื้น ให้กระจายไปทั่วได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับไทยแลนด์พนวานะครับจาก ไม่เฟี้ยนนะครับมูกันนะครับจาก ลาวันดานะครับ นี่ครับคือ เบี้ยยังน้อยอยู่ครับเพื่อนก็เลยต้องให้น้ำแบบสปริงเกอร์ไปก่อนนะครับช่วงนี้ตัวนี้น่าจะเสียนะครับสปริงเกอร์ตัวนี้ เพื่อนอาจจะล็อกไว้หรือจังใดนี่แหละครับ บ่สั่นก็เสีย นี่ครับเป็นสปริงเกอร์ก็จะประมาณนี้ครับ1 อาทิตย์จะให้ น้ำสปริงเกอร์1 อาทิตย์ครับ นี่ครับประมาณนี้แหละโอ้ คือหมุนเร็วแท้นอครับ ตัวนี้คือให้น้ำแบบสายยางครับผม กับเบื้องแล้วก็สวยงามครับ ร่องเพื่อนนี่ก็ตรงเป๊ะครับรถไถนี่ล็อกไปเลยครับคนขับบ่ต้องขับก็ได้ครับ ปล่อยตรงไปเลยครับมันจะตรงแบบตรงนี้ลีครับนี่ ตรงเป๊ะเลยครับเนี่ย นี่ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบล็อคโคลี่นะครับ ไร่บล็อคโคลี่ที่อิสราเอลครับเฮ็ดหลายครับ ย่างไปนี่บ่สุดง่ายหรอกครับผมนี่ เพียบเลยครับ ตัวนี้นี่คือเพิ่นจะปลูกไร่เป็นรุ่นๆครับเพิ่นจะบ่ปลูกเทื่อเดียวครับในการปลูกของเพิ่น สังเกตมึงตรงที่ยอดนี่จะน้อยมาเรื่อยครับแล้วก็ตรงที่ถอด ยกท่อน้ำออกนะครับ ยกสปริงเกอร์ออกนี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงครับแล้วก็เมื่อกี้นี่ผ่านมานี่ก็ใหญ่ขึ้นอีกมาหน่อยนึงครับคือ จะมี12ร่องนะครับเพิ่นจะปลูก เพื่อเก็บเป็นรุ่นๆไปนะครับเป็นเทคนิคของเพื่อนครับผมนี่ครับ น้ำก็หลังจากที่ ข้างๆนี่ดินชุ่มชื้นแล้วนะครับ เพื่อนก็ จะให้แค่นี้ครับ ให้แค่เป็นสายน้ำหยดเท่านั้นแหละครับบาดนี้ ให้ความชุ่มชื้นแค่ตรงบริเวณแปลงผักเท่านั้นครับ สำหรับปุ๋ยของเพื่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะควบคุมค่า pH นะครับอยู่ที่อิสราเอลเพื่อนจะ ความกดดันของน้ำเพื่อนจะอยู่ประมาณ6นะครับ 6.0 ประมาณครับผม บัดที่นี่ เรื่องปุ๋ยกับเพื่อนส่วนมากเพื่อนจะอยู่นี่เพื่อนจะใส่ปุ๋ยเกตนะครับ เพื่อนจะใส่ปุ๋ยเกต ปุ๋ยเกตก็จะเป็นปุ๋ยกระสอบนะครับน้ำ1,000 ลิตรเพื่อนจะใส่อยู่ประมาณ8กระสอบนะครับ 1,000 ลิตร น้ำ1,000 ลิตรต่อปุ๋ย8กระสอบปุ๋ยเกตนะครับ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ20โลครับแต่ละหมองก็บ่คือกันครับบางหมองก็ใส่6ใส่7แล้วแต่ความพอใจของผู้เฮ็ดนะครับว่าจะเอาแบบดีหรือบ่ดีครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เบิ่งแล้วก็ งามตานะครับ เดี๋ยวไปใส่ก็อุ้ยคักเต็มเลยครับ นี่ครับมีแต่บล็อคโคลีทั้งนั้นแหละครับผม ช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนแรงๆแล้วครับประมาณบ่าย จะบ่าย 3แล้วครับผม นี่ก็เป็น วันดาครับแล้วครับ นั่นก็เป็นเบ้าน้อยโคกกลางนะครับก็เลิกงานแล้วครับ พา คนงานไปส่งก่อนครับเดี๋ยวเพื่อนก็น่าจะมาแล้วก็ จะได้พากันไปไลฟ์สดให้เพื่อนนะครับ ครับนี่แหละครับคือ ไร่บล็อคโคลี่นะครับที่อิสราเอลนะครับ ก็เฮ็ดหลายนะครับเดี๋ยวผมจะไปเบิ้งพาไปเบิ้งนะครับอันที่ โตที่ใหญ่แล้วนะครับที่เพิ่นปลูกก้อนหนานี่ครับไปเบิ้งความสวยงามนะครับว่า ปลูกหลายๆแล้ว ปลูกจังใดนะครับก็ปลูกลักษณะแบบนี้แหละครับเป็นระบบแล้วมันก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งอันโตที่ใหญ่แล้วนะครับ ว่า จะงามส่ำใดเนาะครับเนาะไปกันเลยครับ สำหรับบล็อคโคลี่นะครับ ปีที่แล้วตรงนี้จะบ่ได้ปลูกนะครับเพิ่นจะไปปลูกพุ่นละยับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ปีที่แล้วผมก็ได้มาถ่ายอยู่คลิปหนึ่งแต่ว่าอยู่บ่แม่นตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆกัน เพิ่นจะปลูกบ่ซ้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้น้ำครับ ระบบน้ำของเพิ่นก็ นี่แหละครับตั้งเวลาไว้นะครับแล้วก็ปล่อยลงมาจังซี่แหละ นี่เป็นท่อยางนะครับท่อยาง นี่ครับท่อยางแล้วก็ ต่อเข้าไป เบิ่งแล้วก็ง่ายนะครับ ถ้าเฮ็ดเป็นระบบแล้วก็ง่ายดี ครับงามหลายครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังทางพุ่นนะครับ พุ่นครับพี่น้องครับ ทางไกลๆพุ่นนะทางพุ่นจะปลูกก่อนครับว่าเบิ่งว่าใหญ่ส่ำใด จะสังเกตว่า ใหญ่แล้วนะครับ ความสูงก็ เกือบหัวเข่าแล้วครับผม นี่ครับงามครับ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับผม สำหรับบล็อคโคลี่นะครับ โอ้งามหลายครับ นี่ครับพี่น้องบล็อคโคลี่ การปลูกของเพื่อนก็ปลูกประมาณสัก เบิ่งแล้วก็จะประมาณฟุตหนึ่งครับผมแต่ละกอ แต่ละต้น จะปลูกประมาณ1 ฟุต งามงามครับงามหลาย ใหญ่หัวเข่าแล้วครับผม ก็อีกบ่ดนนะครับตรงที่ปลูกก้อนก็เพื่อนก็จะทยอยนะครับ ทยอยปลูกไปเรื่อยแล้วก็ตรงไหนที่ พอเก็บแล้วเพิ่นก็จะเก็บไล่ไปเรื่อยๆนะครับเป็นรุ่นๆไปนะครับ เพิ่นจะบ่ปลูกเบิดเทื่อเดียว นี่ครับโอ้งามครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนี่ก็งามหลายครับพุ่นนะ เป็นร่องยังงามเลยครับ ฟังทั้งพุ่นอีก นี่ครับ ก็ ปลูกหลายนะครับมองนี้ครับผมเบิ่งแล้วครับประมาณ20 ไร่ 20 ไร่ได้ครับ โดยประมาณครับผม ครับสำหรับในคลิปนี้ก็ โชคชัย อินไทยเเลนด์นะครับกับผ้าพี่ๆน้องๆนะครับมาเลาะเบิงไร่บล็อคโคลี่นะครับมาเบิงเพิ่นปลูกจังไดนะครับแล้วก็มาเบิงอันที่เพิ่นปลูกครับ ด้านหลังผมนี่ก็โอ้งามหลายครับผม ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมที่มีให้โชคชัย อินไทยเเลนด์ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอให้พี่ให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผมสวัสดีครับ